ย็นก็ประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งบินใช่ป่ะเออมันกำลังจะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ขึ้นพวกเนี้ยเวลานั้นกำลัง
อ่าใช่
เช้าดูต้องใช้จะ
ตาย
เอา
ตายปะแล้วตาย
ยังสมึมซึมลืออยู่
ยังสลืมสลือ
ไม่เกี่ยวอยู่ที่อาหารที่กิน
อยู่ข้างในเลยเนี่ย ที่มันติดยาเราลงไปไม่ถึงเลยค่ะ
คือมันลงลงทั้งแปลง
ต้องให้ออกนี่ยังเล็ก
โอ้ยมัน
หนอนเนี่ยตอนเล็ก ๆ ที่มันจะเคลือบเหมือนมีสารอะไรเคลือบตัวมันก็ไม่รู้ตอนตอนสองสาม
อีมามันดื้อแหละ
อันนี้กี่วันแล้วเนี่ย
ไอเนี้ย
อันเนี้ยค่ะสิบห้าวันค่ะตีว่าสิบห้าวัน
อืม วันนั้น
อืม
ข้าวกำลังจะเกี่ยวในเป็นอย่างนี้
ถ้าตัวเล็กๆก็ไม่ตาย
ข้าวโพดว่าระวังนะ
ตัวใหญ่ๆอะตาย
เสียไฟแรงระบาดนี่คือ
ตัวใหญ่โอ้นี่ใบสามแล้ว
นี่ กัดโคนเลย
นี่
เขาห้ามขายเหรอ
เขาห้ามห้ามแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่
บอกว่ามันกี่ไร่อะพันไร่อะถ่ายรูปส่งให้มัน
แต่ไอ้ที่ขาวๆนี่คือฉีด
เนี่ย มันมัน
นั่นแหละคือ
ฉีดรอบที่แล้ว
จะ มันเริ่มวางไข่
กินที่กินไปแล้วเล็กก็กินแล้วขี้เล็ก
อ่า
พอดีผม
ตัวใหญ่ขึ้นขี้ก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
นั่นแหละ ใช่ใช่
ใช่
เป็นเนี้ย
เป็นตาย
ตายไปแล้ว
ไม่ได้โม้ครับ
ไม่ได้โม้ครับมันอันนี้คือมัน
รักแนวนะสมุน
นอน หมดอ่ะ
ที่เป็นฝาปิดอ่ะ
ขายตัว
เวลารอบแล้วก็
ทดลองซะเยอะ
อ้าวมันก็
ตัวอยู่ข้างในเนี่ย
ไอ้นี่
ไปกลางเลยนะ
เริ่ม
สองไว้สามแล้ว
เริ่มใหญ่แล้ว
ต้นใหญ่แล้วกระเบน
ออกเนี่ย มันมันอาศัยดอกอยู่ข้างในไง
จ้ะ
กลางคืนก็มีอยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ตรงนี้
ครับ
กินเหลือแต่
มันเป็นไรครับ
กินเดินหน้าเลย
ลาน้ำค้างค่ะ ไม่มีแดด มันก็จะลาม
รูปใบลายยังไม่
ไม่ได้
แต่
ได้ฉีดว่า
เช้า
แต่ผมพอนี่เข้าเช้านะ
ย่ายังไม่เช่าเว้ย
เพราะ
ผมระยะของเขาเขาก็ยกผลผลิตให้เราตอนนั้นเขามา
คืนผีเสื้อยังเยอะอยู่ไหมกลางคืนอ่ะนะตักเลย
ระบาดครั้งแรกปี
ปีบันโค้งหมู่สี่
แทบดูระบาดอยู่ไหม
ข้างข้าว
เนี่ยถึง
ข้างล่างเป็นข้าว
ใกล้เนียวละเนียวแล้วเนี่ยอ่ะ
เนี่ยโอ้โ
ว้าย
โอ้ทองนี่แหละ
ห
ดึงไม่ขาด
เนียวละ
ดึงยังไม่ขาด
อ่ะ
เออเนี่ยชอบแล้วเนียวละ
เลย
ดูดิ
เนี่ยแล้วก็ไปเข้าดักแด้ในนี้
อ่าแล้วก็
แล้วก็มาเป็นผีเสื้อ
มันจะแห้ง
ตัวใหญ่เยอะ
เราต้องเปลี่ยนทุกวัน
มาช่วย
แต่เราก็เพื่อน
อันนี้คือ
ใบลายค่ะ
ใบลาย
อ่า ลาน้ำค้าง ลาแบบ
มาก็ไม่ทัน
<laughs>
เนี่ยแหละพื้นที่เนี่ยแหละหลังจากนี้ของตำบลพระปาชัย
กลุ่มไหนก็ได้นี่มันคนละกลุ่มอยู่แล้ว ให้สลับกลุ่มจะได้ไม่ดื้อ
อืมสลับกลุ่มกันกันมันดื้อ
สวัสดีค่ะ ชื่อพาฝันทองรอดค่ะ มาทำเป็นเกษตรข้าวโพดค่ะ เลี้ยงสัตว์ ก็ทำมาได้ประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ราคาเริ่มลดลงแล้ว ปีนี้เจอปัญหาภัยแล้งค่ะ แล้วก็หนอนลงเยอะเลยค่ะโรคก็เยอะด้วย เกิดจากฝนไม่ตกค่ะโรคก็เยอะตามขึ้นมา ช่วงนี้ก็คือจะฉีดพ่นค่ะ ยาฆ่าแมลงบ่อยบ่อยขึ้นเลยค่ะ เยอะขึ้น ก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วย
ครับในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หลังจากพบการระบาดของหนอนกระทู้ข้าวโพดนะครับ เราก็ได้จัดทีมของกลุ่มอารักขาพืชนะครับ ออกมาสำรวจติดตามสถานการณ์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็พบพื้นที่การระบาดประมาณ 1,000 กว่าไร่นะครับ เกษตรกรประมาณร้อยกว่ารายนะครับ ก็ได้แนะนำให้เกษตรกรมันนะครับ ติดตามและตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยเราก็ได้แนะนำให้ใช้สารเคมีนะครับ ไม่ใช้สารแบบเดิมคือให้สลับกลุ่มใช้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการดื้อดื้อยาของของหนอนนะครับแล้วก็แนะนำในการใช้ช่วงเวลานะครับในการฉีดพ่นนะครับ เพราะว่าหนอนกระทู้จะออกมากินในตอนตอนเย็นนะครับ หรือว่าตอนกลางคืน เราก็แนะนำให้ใช้พ่นฉีดพ่นสารเคมีในเวลากลางคืน ซึ่งจะทำให้โดนตัวของหนอนเนี่ยมากกว่านะครับ ถ้าว่าเกษตรกรไปฉีดในเวลากลางวันนะครับ จะทำให้หนอนเนี่ยจะหลบไปอยู่ข้างในต้น แล้วก็ฉีดแล้วไม่โดนตัวก็ทำให้เสียเวลาแล้วก็หนอนก็ไม่ตายด้วยนะครับ.